smmtv สถานีข่าวกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น สอง ขอนำเสนอ นกงูเหล็กสระแก้ว เอฟ ซี ทีมใน เอ เอส League ภูมิภาคดิวิชั่น สอง ในโซนภาคกลางและภาคตะวันออก ที่ขณะนี้ลงเตะไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบสอง เสมอ ห้า และแพ้ เจ็ด นัด ยิงประตูรวมได้ ยี่สิบแปด ประตู เสียทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตู เก็บได้ สี่สิบเอ็ด คะแนน รั้งอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางจากทั้งหมด สิบแปด ทีม โดยแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้านนั้น สิบสาม เกม ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สอง เกม ยิงได้ สิบหก ประตู เสีย สิบสอง ประตู ส่วนผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือน สิบเอ็ด เกม ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง และแพ้ ห้า เกม ยิงได้ สิบสอง ประตู เสีย สิบสอง ประตู สำหรับผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทีมนกงูเหล็กนั้น ชนะ สาม และแพ้ สอง นัด ผลิตสกอร์ได้ แปด ประตู และเสีย เจ็ด ประตู สระแก้ว เอฟ ซี ผลงานในชั่วโมงนี้ถือว่าเกินความคาดหมาย โดยการนำทัพของโค้ชแพท ประเสริฐเฉยไทยสงฆ์กุนซือใหญ่ประจำทีม ที่ทำการบ้านอย่างหนักเพื่อเป้าหมายของทีม โดยก่อนเปิดฤดูกาลวางเป้าไว้ว่าจะต้องจบอันดับเลขตัวเดียว ซึ่งก่อนฤดูกาลได้มีการเก็บตัวนักเตะก่อนถึง สาม เดือน โดยโค้ชแพทได้บอกกับทางทีมงาน smmtv ว่า เราได้เก็บตัวนักเตะในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลมานานมาก ทำให้นักเตะทุกคนรู้ระบบทีม รู้ใจกัน และเด็กทุกคนมีความทุ่มเท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กท้องถิ่นอายุน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นส่วนใหญ่ทดแทนกันได้ ตัวจริงกับตัวสำรองทำหน้าที่ได้ในมาตรฐานที่วางเอาไว้ จึงส่งผลให้ผลงานของทีมออกมาดีอยู่ในขณะนี้ ซึ่งในเลกที่สองนี้ได้มีการเสริมตัวผู้เล่นเข้ามาถึง สี่ รายด้วยกัน มีทางด้านเอกวิทย์ใจนวลจากฉะเชิงเทรา เอฟ ซี ฉัตรชัยเจียกกลางจากยโสธรยูไนเต็ด แพทริกศูนย์หน้าชาวกาน่า และผู้รักษาประตู สุภสวัสดิ์ดอนพิลา จากอยุธยา เอฟ ซี นอกนี้ยังมีนักเตะเยาวชนซึ่งมีอายุเฉลี่ย สิบแปดถึงสิบเก้า ปีเข้ามาเสริมทัพอีก สี่ ราย ส่วนในเรื่องของสนามนั้น ทีมยังคงใช้สนามของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น เป็นรังเหย้าไปก่อน เพราะสนามอบจสระแก้วที่สร้างขึ้นมาใหม่นั้น ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และคาดว่าจะใช้ในฤดูกาล สองพันสิบสาม ครับ ในวันอาทิตย์นี้ smmtv จะถ่ายทอดสดคู่ระหว่างสระแก้ว เอฟ ซี ทีมในอันดับที่ ห้า ของตาราง เปิดบ้านพบกับทีมนครนายก เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป สำหรับสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้ครับ นับถอยหลังไป สอง ปี สระแก้วชนะ หนึ่ง ครั้งและแพ้ถึง สาม ครั้ง ส่วนฤดูกาล สองพันสิบสอง นี้ในเลกแรก สระแก้วเป็นฝ่ายบุกไปเก็บชัยถึงบ้านนครนายกมาแล้ว นัดนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมครับ รอบรั้วดิวิชั่น สอง วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดี
เอ ไอ เอส รักชาติบอลไทย รักและสามัคคีรวมใจกันไว้ เอ ไอ เอส